ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของ แว็กแว็ก
แวกแวก
What is
มึงต้องอ่าน พี่ต้องอ่านงี้
this supposed to mean ควักควักควักเฮ้ยพี่เข้ามาแล้วไหนแมวแมวแกอยู่ไหน
แวก <chuckles> โอ้ย Hey dude I'm behind you
โอ้
ตึงตึง
นั่นแกเหรอแมว
ตึงตึง
ว้าว
yeah
นี่คือโลกที่เรา อุ้ยเฮ้ยตรงนั้นสวยวะเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย
นี่มึงต้องลงไปข้างล่าง มันมีหมู่บ้านด้วย
เฮ้ยเราสร้างบ้านข้างบนเหมือนแบบอะไรอะเหมือนแบบเจ้าสำนักอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เราเราทำบ้านตรงกลางไหม เราทำแบบว่า
เหรอ
continue village อะทำทำให้แบบหมู่บ้านมันขยายแบบออกไปอะ
แล้วไอไอซากุระที่อยู่ข้างบนอะ
ก็ก็ก็อารมณ์เหมือนแบบเหมือนเราถูกขังโดยลัทธิ something
อาทิตย์อะไรวะ
คิดว่าไง ว่า
อาทิตย์อะไรวะโอ้โอ้โหเฮ้ยมันจะครบเครื่องเกินไปป่ะเนี่ยมีมีห้ามมีทำมีทำให้มีทำให้มีแล้วก็มีไอ้นี่ให้ด้วยมีกับข้าวเริ่มต้นมันจะ perfect เกินไปละ
หนูจะตั้ง achievement ไว้ว่า
<laughs> เออ
หนูอยากให้
เออ
เอ็น พี ซี ที่นี่ถึง ยี่สิบคน
แล้วพี่เห็นยังไม่เห็น เอ็น พี ซี สักคนเลยนะไอ้เหี้ยมันโดนแม่งโดนใครจับไปบอกเฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วนี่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 เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
นี่นี่มึงทำให้เขาปลอดภัยดิ
ไอ้นี่ไม่ตีเขาหรอกแต่พี่แต่พี่ว่าเขากำลังจะโดดโดดฆ่าตัวตายหรือเปล่าวะ
<chuckles> เดี๋ยว เขาจะโดดทำไม
ดูดิ ไม่ไม่ไม่อะไรไม่อะไรเขาดูเขาดูเหมือนแบบว่าอิชูกับหมูตัวหนึ่งอ่ะเหมือนใน Minecraft Story Mode อ่ะ
ใช่เหรอ
เออเขาดูเขาดูสิ้นหวังกับชีวิตมากเลยนะ
ไหนพี่อยู่ไหน
อ่านี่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 
มาแล้ว
น่ะเห็นไหมเห็นนะ
ว้าว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่ากระโดดลงมา
ทำไมเขาไม่อยู่ตรงนั้น เฮ้ย
แล้วแบบน่ากลัวมากเลยข้างล่างอ่ะแล้วดูถ้ำข้างในอยู่น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย wait a minute นะ อยู่ใจเย็นๆนะ เอ่อ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ เหมือนที่พี่ตูนได้บอกไว้
ใช่เหมือนมีเหมือนมีน้าเหมือนน้าเขาคนเดียวนะในบ้านก็ไม่มีใครอยู่เลยสองคนแล้วนะเลยสองคนละสองคนละอยู่ข้างบนเฮ้ยมีน้องแมวด้วย
อ๋อ
สามตัวบ้าไปแล้วโหมันมันมันอุดมสมบูรณ์หนึ่งเลยวะเดี๋ยวพี่ขอตามบ้านก่อนขอไปเตรียมบทพูดด้วยแบบขอเตรียมบทพูดแบบเออคุณสนใจอยากจะรู้ไหมว่าพระเจ้าจะทำยังไงกับเราหลังโลกแตก
ขอทำ อืม
ฮัลโหลสวัสดีครับเอาไม่มีใครอยู่จะเผยแพร่ศาสนาหน่อย
เขาน่าจะใช่ว่ะ สงสัย
แต่แล้วลุงเขาก็
สงสัยแบบว่า
ปีนขึ้นปีนลงอยู่ที่เดิมดูดิ
<chuckles>
เขาไอ้ลุงเขาไปหมด
ลุงเขาเอาหมู <chuckles> ลุงทำไรอะ
เอาไว้ลุงเขาทำอย่างนั้นนะเอาเออ
ลุง กลับมาขึ้นมา ทำไมลุงเขา เขาไม่มีอะไรจนเขาต้องเลี้ยงหมูเลยเหรอ ขึ้นไปแล้วอ้าวหมู ขึ้นไปขึ้นไป
หมูกูไปก่อนเลย
<chuckles> หมูบอกกูไปแล้ว
ลุงก็ตามกูไป
<chuckles>
ไอ้เหี้ยแบบว่าลุงลุงลุงเข้าห้องกันเองยังไม่หาเท่าแบบลุงไม่เอากับหมูไอ้จริง กล่อมให้เขาไม่ต้องไอ้นั่นนะเขาสุดท้ายเขาก็เขาก็เลือกอย่างนั้นเหรอวะ
เขาเย็ด เขาเย็ด เขาเย็ดหมูแล้วเขาก็ลงน้ำ ที่หนูจะหนูจะเคาะให้ไอ้ลุงสองตัวนี้เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วหนูก็จะเอาดินอุดประตู
เออ เฮ้ยแมวโอ้โหแมวแมวขึ้นข้างบนดิแมว
หึ
โอ้โห มันมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านอ่ะ
ไม่ลง เฮ้ยหรอมีอีกเหรอ
เออโหสมบูรณ์ชิบหายเลยอ่ะแบบ อย่างสวยเลยอ่ะ
เฮ้ยคนคนตรงนั้นยังปลอดภัยใช่ปะ
ใช่ใช่คนเยอะกว่าด้วย
This way
พี่อยากได้บ้านที่ทำให้เราไปมาหาสู่จากข้างบนกับข้างล่างได้ แบบโดยที่โดยที่ต้องไม่ทำลายไม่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 แบบอันนี้คือโจทย์เลยนะแบบว่าเนี่ยพี่ไม่อยากให้แมวอ่ะทำลายทำลายทัศนียภาพตรงเนี้ยเข้าใจปะลาวาก็คือลาวาใช่ไหมเออลาวาก็คือลาวา ภูเขาก็คือภูเขาแต่ว่าเราจะสร้างบ้านที่เราสามารถไปมาหาสู่ได้อะแบบขึ้นไปข้างบนก็ได้จะลงมาข้างล่างก็ได้อะไรเงี้ย Can you do it
ทำบ้านเจาะภูเขาไหมโอ้ยเหี้ย
อะอะไรเกิดอะไรขึ้น
I'm in the ravine.
ตายไหมนะ
No, I'm fine. คิดยังไงถ้าเราจะทำบ้านเจาะภูเขา
ก็ ก็ได้นะเพราะว่ามันที่บอกว่าห้ามห้ามห้ามทำลายทัศนียภาพแต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ทำลายข้างในใช่ปะล่ะถ้าข้างในครับถ้าจะพี่พี่คิดว่าโอเคเลยเจาะภูเขาเข้าไปอ่ะแต่ว่าแต่ว่าอย่าทำลายไอไอภูเขาเพิ่มนะ
ไม่งั้นมันมันจะได้ save มันจะได้ save แบบว่า save พื้นที่ไว้ให้บ้านลุงด้วย
เออ โอเคเลย แล้ว my boys พี่เบลเราเนี่ยเขาเขาจะทำอะไรวะ พี่ก็พี่ก็ไม่อยากทำตัวเป็นเป็นอาจารย์แนะแนวเท่าไหร่
เขาก็คงมีอะไรที่อยากทำนะ
เขายังหมกมุ่นกับเรื่องเรื่องไอ้นี่อยู่เลยเรื่อง เรื่องเรื่อง redstone
แต่ถ้าจะทำ redstone คงต้องยกไปทำที่อื่น เพราะว่าอันนี้อยากให้มันคลาสสิกคลาสสิกไง
เออมันก็แล้วแบบถ้ากลัวว่าจะทำลายจริงๆก็นะ my boy พี่เบล ลงไปทำลึกๆ
ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขาลงไปถ้ำลึกๆไง
ไม่ต้องเล่นไอ้สัสกูแบน
ก็ไอ้นี่เออให้ให้เขาลงไปถ้ำลึกๆเออให้มันลึกกว่านี้อะไรเงี้ยจะได้ไม่ทำลายทัศนียภาพคนอื่นเขาเออ
อ๋อ โอเค
ให้เดี๋ยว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 พี่เบลเสียใจพี่เบลเรา ฮือฮือเลยนะเว้ย
แง่ นี่คือเสียงเราพี่เบล แง่
อันนี้ร้องไห้แล้วใช่ไหม
<chuckles>
เพราะว่าเออเขาเรียกอะไรนะ priority ของเราเราต้องการเหล็กเราต้องการโคใช่ไหม
ใช่ใช่
จำนวนหนึ่ง ไม่ได้ขอเยอะ
จำนวนหนึ่ง
อ่า งั้นเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินจะได้ลงไปแล้วไม่ตายห่าเลยที่จะ ที่จะคราฟ เอ่อ โลกไปอัน
เออ <chuckles>
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ย พี่พี่มีใยเยอะจริงๆเลยเอาเอาใยไปทำอะไรได้บ้างวะ คือไปเจอรังไอ้นี่ไงรังแมงมุมพิษไง
สวย รอดไป เดี๋ยวนะ
พี่พี่ก็เลยล่อล่อล่อแม่งเลยเอา เอาใยออกแม่ง พี่ไม่ได้ล่อแมงมุมแมว
<chuckles> คือเหตุการณ์เมื่อกี้
อย่า
คือหนูกำลังต่อทางให้ลุงมันเดินสบายๆ
เออ
แล้วไอ้ลุงลามะมันก็เดินชนหนูถีบหนูตกลงมา เอาละหนูอยากได้เชือกหนูอยากได้ลามะ คุณลุง คุณลุงมีอาชีพหรือเปล่า คุณลุงลงมาอยู่ข้างล่างไหมคะ ข้างล่างมีบ้านนะลุง ลุงไม่ไปสักทีก็จะกูก็ดันดันตูด
คุยกับลุงเขาดีๆลุง ลุงเขาคนน่ารัก
ถ้าลุงอยู่แถวนี้แสดงว่ามันต้องมีบ้านแถวนี้แน่เลย
ลุงปกติลุงถ้าลุงลุงเป็น
ไม่
wanderer ลุงไม่น่าจะมีบ้านอยู่นะ
พี่กายหมู่บ้านอีกที่นึงไอ้สัส มีโกเลมด้วย
จริงเหรอ ไปปล้นดิไปปล้นดิเอ้ยเอ้ย
มีโกเลมด้วย
ไปคุยไปคุยกับลุงดิไปคุยสัมพันธ์ทางการพูด
ไปไปเจรจาเจรจาเจรจา
เออเจรจาเจรจาไงเนี่ยเดี๋ยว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 ข้างบนใช่ไหม
อยู่
เนี่ยดีละดีละ ลุงเขาหายตัวอยู่ แล้วก็ลุงคนเขียวแล้ว creeper
เอ่อ
โอเคลุงยังไม่ตาย
ที่หมู่บ้านนี้คนเยอะเลย กักกักดีไหม
อ่า
เออ The shades over there ว้า ว
you you mean you you mean หมายถึงแบบว่าให้เขาอยู่กับบ้านนะ
เออ ใช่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 
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำให้เขาปลอดภัยน่ะ
ได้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 ปกติปกติ ก็พี่ก็ไม่ขออะไรมากพี่ขอรวงข้าวที่อยู่แถวนี้ทั้งหมดเลย
ปลูกปลูกคืนด้วยนะ
มันมันมันเป็นฟางข้าวอ่ะฟางข้าวฟางข้าว
อ๋อโอเคอุ้ย
ลงฟางลงฟาง
โอ้โหโกเลม
เขาเรียกว่าเป็นการเก็บภาษีแบบนึง
อุ้ย
อุ้ย ไปทำให้เขาปลอดภัยหรือจะไประเบิดบ้านเขาอะ
มันระเบิดตูดหนู เออไม่ มันมันระเบิดจากข้างหลังหนู
เออ ใช่เป็นระเบิดจากข้างหลังแก
ใช่ ใช่ yeah that's right เออนอนไหมนอนไหมนอนไหม
นอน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  อุ้ยมี emerald ด้วยเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาปล้นเอ้ยเดี๋ยวค่อยมามาขอของเขาอีกที เอ้ยบ้านไหนมีเตียงมั้งเนี่ย เดี๋ยวนึงนะพี่กำลังหาหาห้องที่มีเตียงอยู่
หนูก็กำลังหาอยู่
ต้องไปแยกเขานอนจริง พี่ทนไม่ไหวละพี่พี่ขอพี่งั้นพี่ไปแย่งเขานอนแล้วกันเปิดประตูปุ๊บวางดินไว้หน้าบ้านจึ๊บแล้วก็ปิดประตู ลุก ผมขอนอนกันนะ
นอนด้วยแต่ขอยืมขอยืมที่นอนลุงเขานอน
เอ๊ะ
ลุงลุงลุงลุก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  <laughs> ลุงบอกว่า the fuck dude
เออบ้านกูหรือเปล่า ส่วนมากไม่ได้อยู่กับตรงแถวบ่อน้ำนะนี่ไง เข้าบ้านด้วย
นี่นี่นี่หนูหนูกำลังพี่อย่าเพิ่งไปไหนนะหนูขอขอนำสเกลลุงก่อนว่าลุงจะเข้าบ้านไหน
เราต้องแบบแท็กแท็กดาวเลยฮะ
<chuckles>
ลองพี่ว่านี่พี่ลองนำเสนอจะลองใช้ จี พี เอส ดูนะน่าจะช่วยได้
พี่ลุงเขาไม่มีบ้านให้เข้าเออหนูจะเปิดบ้านหลังนี้พี่เคาะให้หน่อยเคาะเคาะเคาะ
อ่ะ ขอนะขอนะ
เคาะอีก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  เคาะอีกเคาะอีก
บอกเลยทั้งวันก็ไม่เบื่อ
ลุงเขาจะไปไหนวะ ลุงเขาไปไหนแล้ววะ
นี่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 
พี่เห็นลุง farmer มาแถวนี้ไหม
นี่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 เดี๋ยวคงละ เขากำลังจะเหมือนทำท่าจะเข้าบ้าน เขาเขาไปไหนวะ นี่ลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่
ไปเคาะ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 ไป
โอเคโอเค โอเคโอเค
ที่แห่งนี้กำลังมีภัย
ใช่มันกำลังมีภัย เราเป็นภัยเขาหรือเปล่าวะ
เออภัยจากพวกกูนี่แหละ ว้าว emerald <laughs>
ใช่ไหมอ๋อเอ็ม
เดี๋ยวเขาเข้าบ้านแล้วก็ว้าว emerald
ลองใส่เจเอ็มรไงสวยนะสวย
เนี่ย
ดีดีดีของดีของดี ชอบเออเอมเมอรัลไง ดีจะตายใครๆก็ชอบ
อืม